สวัสดีครับ ในวันนี้เป็นวัน valentine ก็ Happy Valentine's Day นะครับ ผมมีคนคนหนึ่งนะครับ ที่จะมาเล่าแล้วก็บอกถึงเรื่องของความรักได้อย่างน่าสนใจนะครับ เขาเริ่มต้นว่า You have to got to find what you love, Jobs say. หาสิ่งที่คุณรักให้เจอ You got to find what you love. หาสิ่งที่คุณรักให้เจอ สตีฟ จ็อบส์พูดถึงเรื่องของความรักและก็เรื่องของ passion ได้อย่างน่าสนใจนะครับ หาสิ่งที่คุณรักให้เจอ จะทำให้สุขสำเร็จ อะไรที่เริ่มต้นด้วยความรัก เริ่มต้นด้วยฉันทะที่ได้ลงมือทำในสิ่งที่รัก จะทำให้มีความสุขและก็สำเร็จไปพร้อมๆกัน นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกเราครับ มีอยู่สองเรื่องครับ 1. งานที่คุณรัก และ 2. คู่ชีวิต ทำไมล่ะครับ เพราะสองเรื่องนี้เราต้องใช้เวลาอยู่ด้วยกันนาน ถ้ายังหารักไม่เจอทั้งงานที่คุณรักและคู่ชีวิต เขาบอกว่าให้หาจนกว่าจะเจอ และทิ้งท้ายด้วยว่า ไม่มีใครที่จะบอกได้ มีแต่หัวใจของคุณเองเท่านั้นที่จะบอกได้ครับ และในวันที่เราเดินตามความฝันที่ต้องก้าวต่อไป ขอให้รักแท้คอยเป็นแสงนำทาง และในวันที่ฟ้ามืดมิด เจออุปสรรค เจอปัญหา เจอความท้อ ขอให้รักคุ้มครอง จงรักในสิ่งที่กำลังลงมือทำ และก็เชื่อในสิ่งที่เฮ็ด เฮ็ดในสิ่งที่เชื่อ แล้วจะสำเร็จเอง สำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านโชคดี ขอให้มีความสุขกับความรัก บอกรักใครก็ตาม อย่าลืมบอกรักตัวเองนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ